ร่วมงานเสวนาวันนี้เนาะนะครับ วันนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับว่า เชียงใหม่เราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะผลักดันเข้าสู่มรดกโลกได้นะครับ ที่ไปที่มาของสภาท่องเที่ยวเชียงใหม่กับโครงการนี้เป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้ว
ไม่มาคาดหวังอะไรอย่างว่าจะเป็นหรือบ่เป็นเนาะคราวนี้ก็คือว่าผมจะอู้สักประมาณสัก3 ล้านนะครับถึงรอบนั้นนะของบ้านคุณหมดเลยนะฮะไอโจก็จะมาในเป็นการเป็นตัวแทนวัดด้วยนะครับก็จะมีครบทุกภาคส่วน แค่35แหล่ง ประเทศไทยส่งได้แค่1แหล่งต่อ1ปี คิดว่าโอกาสยังจะได้อยู่ก่อน หรือใครผู้จักเขามีเงินแม้แต่บาทเดียว เขาเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนาคือเอาง่ายคือจะเอาใดกันต่อดีในนาทีนี้จะช่วยอย่างไรได้พ้องคือตอนนี้คือทุกวิถีทางแล้วผมอ่านว่า น่าจะมีโอกาสที่ในช่วงที่สงกรานต์นี้ท่านนายกน่าจะมาเนาะหวังว่านะ
มัคคุเทศก์คือทูตวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีวัฒนธรรมมัคคุเทศก์ก็ไม่รู้จะขายอะไร สนับสนุนซึ่งพวกเราเต็มใจ เต็มที่ตั้งแต่ได้ข่าวมาวันแรกก็กับไอเจี๊ยบ
ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะให้ออกเงินหรือจะให้ช่วยในส่วนไหน ส่วนต่างๆที่เดินทางมาจนถึงวันนี้ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเขาผมจะทำในฐานะที่ว่าเราทำได้แค่ไหน สามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ผมจะบอกว่ายินดีทุกอย่างนะครับ
เป็นเมืองที่เรามีความคิดว่าอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่อง ก็เลย รู้สึกว่ามีความภูมิใจนะคะแทนคนเชียงใหม่ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็ขอบคุณน้องเจี๊ยบที่ลงมือมาทำในจุดที่ ถนัดนะคะ แล้วก็มีกรอบของความคิดที่สามารถจะทำให้เปิดโอกาสยังไง สร้างโอกาสยังไง แล้วก็พัฒนาเราไปยังไง
มรดกโลกเชียงใหม่พวกเราจะได้สัมผัสกันณวันนี้ทุกคนจะยิ้มนะครับเงินมันจะกลายไปหมดนะฮะพ่อแม่พี่น้องจะยิ้มด้วยรอยยิ้มท่องเที่ยวมันจะกลับมาทั้งหมดนะครับขอบคุณนะครับผมครับ
ถือว่าเราเหลือเวลาอีกปีกว่า tentative ของเชียงใหม่ก็จะหมดลงนะคะเราจะมีทางใดที่จะทำหรือว่าจะ ผลักดันได้บ้างนะคะแต่ว่ามีความสงสัยอยู่ว่าทำไมเชียงใหม่ถึงไม่ได้เป็นมรดกโลกนะคะเพราะว่าในปี 2009 เนี่ยเริ่มไปทำงานที่หลวงพระบาง หลวงพระบางนี่ก็เป็นเมืองเล็กๆแต่ได้มรดกโลกนะคะ ได้งบสนับสนุนจากยูเนสโกนะคะด้วยการพัฒนาพื้นที่หรือว่าอย่างเงี้ยในขณะที่มีงบในการสนับสนุนเนี่ยมันก็มี เงื่อนไขของการเป็นมรดกโลกในการควบคุมดูแลนะคะเราจะเห็นว่า
เจี๊ยบมาเล่าเรื่องมรดกโลกให้ฟังครั้งแรกเนี่ยก็ยังแปลกใจเพราะว่าเหมือนกับทุกๆท่านค่ะเราได้ยินมานานแล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมเรายังไม่ได้เป็นสักทีมันเหมือนกับตอนนี้เรามาเริ่มต้นให ใหม่ก็ฟังจากพี่เจี๊ยบก็รู้สึกว่า มันต้องใช้ความพยายามเยอะเหมือนกัน แล้วก็มันต้องใช้ความร่วมแรงร่วมใจกัน เหมือนที่พี่เจี๊ยบยกตัวอย่างในของภูเก็ตเองเนี่ยทุกๆ ครั้งเวลาเราทำงานค่ะ ไม่ว่าจะใน การขับเคลื่อนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย
นะมีคนโทรมาหลังไมค์เยอะแยะมากมายนะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้ตื่นตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของผมละก็คนอู้ข้อดีหมดละผมว่าข้อที่เราจะเดินไปหน้าเราจะเดินใดนะครับตอนนี้ถ้าที่ฟังดูเนี่ย
เคลื่อนมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ แต่ทางประชาชนทั่วไปยังไม่มีการรับรู้นะคะ ก็ในฐานะที่ฉันก็อยู่ในวงการท่องเที่ยวนะคะ ก็ อยากจะเขาเรียกว่าสนับสนุนนะคะ ให้ภาคประชาชนโดยเฉพาะในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ มาช่วยกันสนับสนุนค่ะ ให้เชียงใหม่เราได้ ยื่นเป็นมรดกโลกนะคะ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ
จากการติดตาม การส่งเสริมกิจกรรม หรือการส่งเสริมเมืองให้เกิดการพัฒนา หรือทำยังไงให้เกิดมีการ ต่อยอดขึ้นได้ โดยเฉพาะในส่วนของมรดกโลกเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเราขึ้น Tentative List 10 ปีแล้วนะครับ เราพยายามช่วยกันตั้งแต่แรกมา ได้ระยะเวลาพอสมควร แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายนะ ในตอนนี้เองเนี่ยทางสภา ก็ได้รับการประสานงานติดต่อจากหลายคนหลายฝ่าย โดยเฉพาะในส่วนของทีมที่ทำงาน ชุดของศรีเทพกับภูพระบาทนะ
หลวงพระบางเป็นมรดกโลกมา 30 ปี ปลายปีนี้จะครบรอบ 30 ปีที่หลวงพระบางได้เป็นมรดกโลก หลวงพระบางเป็นเมืองหลวงแห่งอาณาจักรล้านช้าง เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงแห่งอาณาจักรล้านนา แต่ในความเป็นจริงคือ เรายังไม่เคยเฉียดแม้แต่จะ ได้ก้ำกายหรือการพิจารณาของ มรดกโลกเลย